สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กับเกมอินาซึมะนะ ตอนนี้เราไม่ได้แค่นารูโตะนะ จอยแม่ง ไม่ค่อยดีนะ จอยมันพัง แค่อินาซึมะดีกว่า เจอกับทีม
試合開始だ。
หญิงนะ ทีมเกิร์ล
さあ緊張のキックオフです。
มา
どんな熱い戦いを見せてくれるのか。
นี่ก็จัดทีมมาใหม่จัด
角間啓太でお送りします。
ทีม จัดมั่วเลยนะ ใครไม่รู้ส่งให้โกเอนจิ โอ้ยโดนแย่ง
両者とも一歩も譲らない。
อะไรครับอะไรโอ้โดน
さあ行くぞ。
อันนี้คือพี่ชายของซูรุงินะชื่ออะไรไม่รู้
両者とも一歩も譲らない。
แหลก ของแม่งแหลก อะไรไอคิกโดบอะไรสักอย่าง
これは止められない。
อย่าเพิ่งค้างคอมกาก
さあ行くぞ。
โอ้โหแบบกระตุก
行くぞ。
ทำท่าประสาน โอ้โหท่านี้แบบแรงอะ ปรับยากมาก กระตุก
必殺シュート。
มา เปลี่ยนท่าละท่าเก่ามันกากไป สองท่า ร่างอวตาร อยู่หมัด
キーパーナイスセーブだ。
แต่ใช้ TP เยอะมาก โกนจิ ไปเลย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 
両者とも一歩も譲らない。
โดน มือ อัคคีควงสวาน
必殺シュート。
無限だ。
หัดไร้ขอบเขต เกนซาฮันโต เสยคาง ลูกนี้เข้าเรียบร้อย
まだまだ気を抜くな。
นะอินสมาเจแปนรุ่นใหม่หน้าใหม่
チームのキックオフで
มัวด้วย
試合再開です。
นำมาแล้ว 1-0 นะครับ ฮิโรโตะเสียบไม่โดน ขัง กดผิดจิบหาย
両者とも調子が良さそうです。
มานี่ทีมโอเกอร์นะที่มาจากเดอะมูฟี่ รู้แค่ว่าตอนนี้แหละ คอมแม่งจะแห้งแล้ว
ピ
วงสว่านมรณะ
凄まじい威力だ。
無限だ。
หัดไร้ขอบเขต ไร้ขอบเขตจริงเปล่า เรียบร้อย กระจอกมากทีมนี้
当然の結果だ。
2-0 ไปแล้วนะ
ガールズチームのキックオフで試合再開です。
さあ追いつけるか。
หยุดเอาไว้หยุดเอาไว้ ส่งให้ฮิโรโตะฮิโรโตะไม่ได้บอล คานอนจะปล่อยให้ไป ท่าอะไรวะ บุรคุซานะสึ คืออะไรไม่รู้พูดมั่ว พี่ชายของซูรุงิ แหลกโอ้โหแหลก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ Shooting Star ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่เรียกว่า Shooting Star โหชูเชนด้วย โรสสปาร์ ใช้เลเวล2อ่ะ ขอเหล็กแห่งโทสะ รับอยู่ไหมอยู่หมัด เปิด พี่ของซูรุงิ เล่นท่าเล่นท่า เล่นท่าเล่นท่า เฮ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน แหลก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  อ๋อท่าเดียวกับโคเอนจิด้วยว่ะ อัคคีพวงสวาน เฮ้ยมันจะบอกด้วยไอ้นั่นด้วยว่ะ <laughs> สลาตันผันแปร
無限
มุเกนซะ ฮันโต หลับอยู่อ่ะ อย่าไม่ปล่อยไปแล้ว The Mountain คาเรมาส่งให้ฮิโรโตะฮะ ฮิโรโตะเดี๋ยวมาแล้วว่าตอนนี้ โอ้ อะไรอ่ะโดนสกัด คือแบบอีกนิดเดียวจะได้ยิงละ สปินนิ่งชูโตะ ท่าของอิคิโนเซนะ อ๋อ หัตเทวะ รับอยู่ ชิวๆครับ อย่า เฮ้ย อาเซมารุโดนแย่ง เดี๋ยวเพิ่งเล่นยิงเพิ่งเล่นยิงชิบหายแล้ว ชูตติ้งสตาร์ เสียงอะไรโปกวะ โดนชูเชนด้วยนะ โตสแปน เราไม่ยอม โอ้โหนี่คือโปกจังเลยแม่งก่อสร้างอะไรวันนี้ รับอยู่ ถ้าจะแบบลงมาดงศัตรูอย่างนี้ เฮ้ยเก่งแล้วเก่งไปแล้วอย่า กำแพงแอตแลนติก โป้ง โป้งจริงๆเนี่ยโป๊กโป๊กเลย
悪いが一歩も引く気はない。
กิน อย่ารับ อัคคีควงสว่าน เอา เตะอัดหน้า อัดไลท์ขอบเขต อุเกนซาพานโต รับได้งงเหมือนกันบางทีก็รับได้บางทีก็รับได้ อะไรของมัน อาเซมารุครับ หรอ โอ้ เฮ้ย คานอนอย่าให้มันยิง งอเป็นไงล่ะ มันมีท่าอะไรวะที่จะใส่มา ว่าต้องประสานกับใครวะ อ๋อรู้แล้ว อีไปเลย ซาสึมากิ ยิงเป็นลูกพายุหมุนเลย อัดไลท์คอบเคส เหมือนใช้ยุทธาเดียวแหละครับ รับได้ด้วยนะ โดนท่า กลายเป็นวัวกระทิงแรด ฟู อะไร สวย แหลกแหลกแหลกหน่อยนะ แม่งไม่หน่อยอ่ะแม่งกระตุก ข้างหลัง โอ้โหนี่ก็แม่งโป๊กทำอะไรของแม่ง เอาวิดีโอมา เอานี่มาก็ เปลี่ยนโลแม่ง พลังหมดแล้ว เปลี่ยนที่3ตัวเลย
さあ後半戦始まりました。
ทำอะไรเนี่ย ไม่นี่อัดอยู่ เข้าใหม่มาแล้ว
へんで。
ส่งให้ฟูกิส่งให้วิดีโอ โซสเต็ปโชว์ได้แป๊บเดียวแล้วล่วง
させないわよ。
เป็นการหลอกเป็นการหลอกครับ มันเป็นการหลอกมันเป็นการหลอกมันเป็นการหลอก โอ้โห มันไม่ใช่หลอกแล้วล่ะ เฮ้ย คานอน ไม่ได้แดกหรอก รู้จักไหม ท่านี้ ปืนใหญ่เทวะ ผ่าน3
無限だ。
หัด ไร้ขอบเขต รับไม่อยู่ท่านี้แรงจริง โอ้โหเบื่อข้างบ้านหายเลย พบนั่นแหละ ไง อะไร โอ้โหมันยิงเลย โดสเปซ บอกไว้ไม่มีใครบอกได้เลย เราเชื่อนายทาชิมุไค หัดเทวะ สวย ไปเลยวิดีโอ ยิงเลยจะโดนแยก โอดินซอส
無限だ。
มาอ่ะมูเกนซาฮันโต รับอยู่
キーパー止めた。
อะไร โชว์สเต็ปผิว ยิง มันนิ่งทุบ ปากกระดูสกระดู มัดเหล็ก พิทักษ์ธรรมมัดเหล็กคุณธรรม
キーパーナイスセーブだ。
สวย ส่ง ต่อบอล มา
一方的な試合になってきました。
มีระยะใกล้แหลกมาก วูฟเลเจนด์
無限だ。
รับได้วะ โอ้โหไม่ทัน ชูตติ้งสตาร์ เราไว้ทาจิบุไค หัดเทวะ ผมรำคาญมากเลยไอ้เสียงโป่งโป่งโป่งเนี่ย ยา
みんな
โอ้
行くわよ。
ร้อย แหลกมากตอนนี้ หนึ่งแผน เอาไปเลยคานอน
一方的な試合になってきました。
俺たちの今を守るんだ。
ยิง ก็อด แคนนอน
なんというシュートだ。
無限だ。
อัดไร้ขอบเขต เราไม่อยู่อีกแล้ว โอ้โหตะข่าย โอ้โหมันไม่ขาดหรอวะ <laughs> ถ้าแรงขาดเนี่ย 4-0 แล้วนะลายมงนำ ไม่ได้ลายมงอินาซึมะเจแปนรุ่นใหม่ล่าสุด
一方的な試合になってきました。
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันจะเล่นท่าประสานโอ้โหพอใจโดนแย่งมันก็ยิงเลย ชูติ้งสตาร์ เราเชื่อมั่นในหาเทวะของนายทาจิบุไค เราเชื่อนาย หัดเทวะ ว้า รับอยู่อีกแล้ว โอ้โหโดนแย่งวะแหละ เฮ้ย เฮ้ยกดโอเค Snow Angel ว้าวโอเค ยังไม่ได้ โอ้ยรีบยิงไปไหนวะ อีกแหละ Shooting Star ท่านี้รับจนเบื่อแล้ว เราจะรับด้วยมือเปล่า ทาจิบุไคเรามันเก่งอยู่แล้ว เออ แม่งรับไม่อยู่ สงสัยยังเก็บไม่พอ
さあキックオフで試合再開です。さあタイムアップ目前
โอ้ยโอ้โห
ってしまうのでしょうか。
เฮ้ยมันเล่นลิงชิงบอลหรือไงเนี่ย
止めて。行くよ。止めろ。
โอ้โหท่าประสานโซนมรณะ V2 หรือเปล่า แบบ2โซนมรณะ2อย่าไม่ปล่อยให้ไปหรอก ตัดแต่ The Mountain กำแพงมหาการ เฮ้ยเอาอยู่ว่ะ เทคนิคเข้ามา เทคนิคก็มา โดนแหละท่านี้ แข็งท่าของฟูเปอร์คี ตามไม่ทัน โอ้ตามไม่ทัน โอ้ยยังใกล้มากอ่ะ สลาตันพันแปร มันใกล้เราต้องเวล2ครับ หัดมานสยบฟ้า โอ้ยข้างบ้านทำอะไรเนี่ย เสียงดังมาก
俺のスピードについてこれるか。
โอ้ยวิดีโอ
行くぞ。
พลาดเองครับ
行くよ。
หมดเวลาแล้วนะ 4-1 นะช้าไป
素晴らしい熱戦でした。実況は角間啓太でお送りしました。
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ชอบก็กดติดตามกดแชร์ก็ได้นะ เป็นพระคุณอย่างสูงเลย สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ